ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เลขมงคล วันแม่ พระพันปีหลวง ใกล้เข้ามาแล้วครับสำหรับหวยงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกห้า ซึ่งใกล้กับวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกห้า เลขมงคลวันแม่ พระพันปีหลวง สิบหก สิงหาคม สองห้าหกห้า วันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองสี่เจ็ดห้า พระชนมายุ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ แปดสิบเก้า ถึง เก้าสิบ พรรษา เลขอายุพระพันปี วันราชาภิเษก ห้า พฤษภาคม สองสี่เก้าสาม พระพันปีหลวง อภิเษกสมรส วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองสี่เก้าสาม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระนามเดิมว่า หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ กิติยากร มีพระราชบิดานามว่า พระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ และพระราชมารดา หม่อมหลวงบัว กิติยากร โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองสี่เก้าสาม นอกจากนี้พระพันปีหลวงยังมีพระราชบุตรด้วยกันทั้งสิ้น สี่ พระองค์ ได้แก่ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามพระบรมราชกุมารี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างคณวัฒน์ วรขัตติยราชนารี ในปัจจุบันพระองค์มีพระชนมายุ แปดสิบเก้า ปี อย่างไรก็ตาม หวังว่าทุกท่านจะได้รับความมงคลโชคดี ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกห้า นี้กันอย่างถ้วนหน้า พร้อมกับร่วมถวายพระพรให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ